วิธีการจองซื้อหุ้นกู้นะครับหรือหลักทรัพย์ผ่าน K-Myinvest นะครับหุ้นกู้ที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือหุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ 4/2566 นะครับเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยเสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปสามารถเปิดจองซื้อผ่าน K-Myinvest จองซื้อได้ เริ่มต้นนะครับวันนี้เลยนะเริ่มต้นวันนี้คือ 12 13 14 กันยายน 2566 เดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อกันด้วยนะครับท้ายๆคลิปนะหลังอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับหุ้นกู้ไปแล้วนะครับ หุ้นกู้มีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะครับ 4 ชุดหลักๆชุดที่ 1 อายุ 2 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.25% ต่อปีชุดที่ 2 อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.75% ต่อปีชุดที่ 3 อายุ 4 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.85% ต่อปีชุดที่ 4 อายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปีโดยจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ จุดเด่นนะครับเป็นกลุ่มบริษัทประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อรายย่อยซึ่งประกอบธุรกิจหลักนะครับสินเชื่อรายย่อยแบบมีหลักประกันประเภททะเบียนรถเก่านะครับทุกประเภทบ้านและโฉนดที่ดินสินเชื่อรายย่อยแบบไม่มีหลักประกันภายใต้ การกำกับนะครับบริหารสินทรัพย์รับจ้างติดตามหนี้และบริการปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจสินเชื่อนะครับ ศรีสวัสดิ์นะครับ เคยออกหุ้นกู้มาทั้งหมด 44 ชุดนะครับตั้งแต่ปี 2557 มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมานะครับวัตถุประสงค์การออกหุ้นกู้ชุดนี้นะครับผู้ออกหุ้นกู้มีวัตถุประสงค์นำเงินที่ได้รับจากการเสนอขายหุ้นกู้ ไปใช้ ในการชำระคืนหุ้นกู้ที่ครบกำหนดหรือใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการต่อไปนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้และบริษัทคือ BBB บวกนะครับ 3B บวกแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 อันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 5 นะครับจาก 8 อันดับความเสี่ยงก็อยู่ที่ระหว่างนะครับตรงกลางนะ ซื้อขั้นต่ำนะครับ 100,000 บาททวีคูณครั้งละ 100,000 บาทเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับสามารถจองซื้อได้เลยนะครับ คำเตือนและความเสี่ยงนะครับก่อน หลังที่เรารู้รายละเอียดไปแล้วเราก็มาดูคำเตือนและความเสี่ยงกันเล็กน้อยนะครับเพื่อทำความเข้าใจหน่อยนึงนั่นก็คือความเสี่ยงจากแนวโน้มการเกิด หนี้สูญสูงขึ้นนะครับการดำเนินธุรกิจให้สินเชื่อของผู้ออกหุ้นกู้มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ หรือ NPL หากขาดความระมัดระวังในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อหรือขาดระบบการควบคุมภายในที่ดี 2นะครับความเสี่ยงจากการไม่สามารถติดตามหลักประกันได้นะครับเนื่องจากหลักประกันสินเชื่อโดยส่วนใหญ่ของกลุ่มบริษัทเป็นสังหาริมทรัพย์นะครับสังหาริมทรัพย์ก็คือเคลื่อนที่ได้ได้แก่รถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับซึ่งมีความยากในการติดตามหลักประกันนะครับหากลูกค้าค้างชำระค่างวดมากกว่าหลักประกันประเภทอสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือ ความเสี่ยงมากกว่าหลักประกันเช่นบ้านที่ดินอะไรพวกนี้ที่มันเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับและหากกลุ่มบริษัทไม่สามารถติดตามหลักประกันเพื่อนำขายและชำระหนี้ได้นะครับจะส่งผลกระทบทางลบต่อธุรกิจและฐานะทางการเงินและผลการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทโดยตรงความเสี่ยงจากการแข่งขันในอุตสาหกรรมธุรกิจ ของผู้ออกหุ้นกู้เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องมีการลงทุนในเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับการดำเนินงานจำนวนมากนะครับและไม่จำเป็นจะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานใดนะครับทำให้ผู้ประกอบการรายใหม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้เสมอนะครับโดยไม่มีข้อจำกัดเพียงแค่มีแหล่งเงินทุนเพียงพอแล้วก็ความเสี่ยงของผู้ค้ำประกันนะครับบริษัทศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ 2014 จำกัดหรือผู้ค้ำประกันเป็นบริษัทที่ผู้ออกหุ้นกู้ถือหุ้นกู้ร้อยละ 99.99 และผลการดำเนินงานของผู้ค้ำประกันมีผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ออกหุ้นกู้อย่างมีนัยสำคัญ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนอาจได้รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายนะครับหากลูกค้าต้องการขายหนี้ก่อนครบกำหนดให้ติดต่อธนาคารพาณิชย์บริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้หาผู้ซื้อให้นะครับธนาคารหรือบล.อาจไม่ได้รับซื้อไว้เองแต่ตลาดตราสารหนี้ในประเทศไทยมีสภาพคล่องต่ำซึ่งทำให้ขายไม่ได้ในทันทีและหรือขายไม่ได้ ในราคาที่เท่าที่ซื้อมานะครับโดยอัตราดอกเบี้ยและความต้องการของตลาดณขณะนั้นและอาจไม่สามารถหาผู้ซื้อได้เลยกรณีขายได้กำไรกำไรที่ได้จะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย15% ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนั่นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดให้จองซื้อผ่านเว็บไซต์ K-Myinvest นะครับเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปจองซื้อวันที่ 12 13 14 กันยายน 2566 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถผ่านได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับอย่าเพิ่งปิดไปไหนนะครับไปดูวิธีการจองซื้อหลักทรัพย์นะครับผ่าน K-Myinvest กันเลยดีกว่าครับการจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-Myinvest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่ เปิดขายนะครับผ่าน K-Myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมดขั้นตอนที่1นะครับเข้าเว็บไซต์ kasikornbank.com/kmyinvest ก่อนเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับเบอร์มือถือ K-Plus นะและกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K-Plus ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ID นะครับค้นหาจุด K-Check ID ได้นะ คราวนี้คุณก็ ไปหาจุด K-Check ID ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไป เพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ID นะครับ อ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับเพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับเพื่อยืนยันตัวตน เมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวนะครับใน K-PLUS อีกครั้งนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อมูลอาชีพข้อมูลการศึกษาข้อมูลการทำงาน กดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะข้อตกลงของการใช้ K-Myinvest นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ศึกษาและตกลง นะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆ หรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับ ทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับ มาระบุไปจองซื้อกี่หน่วย หน่วยละ 1,000 บาท จะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะผ่าน K-Plus นั่นเองนะครับ ระบบจะส่ง SMS และอีเมล หลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ